จะมี live update นะครับ อันเนี้ยก็จะเอาข้อมูลมาสรุปในวิดีโอเดียวแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงต้อง disclaim ไว้ก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ชำนาญภาษาญี่ปุ่นมากนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลมาจากทางช่อง Gundam Channel จากของทางญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในวันที่ 20 เนี้ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ทางเวลาของญี่ปุ่นก็จะ เร็วกว่าของประเทศไทยอยู่ 2 ชั่วโมงเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ6โมงไทยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพิธีกร 2 ท่านนะครับผมจากที่ฟังแวบๆมา <laughs> พิธีกรท่านขวาก็เป็นแบบเหมือนเป็น staff ของทาง Bandai Namco ด้วยครับเราก็มาสรุปตัวที่เป็น roadmap สำคัญนะครับผมของเกมนะก็ขึ้นเป็นยอดการซื้อไอเทมอันดับ 1 มั้งนะครับ แล้วก็จะมียอดดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ย2ล้านดาวน์โหลดด้วยนะครับ ซึ่งแบบว่าขึ้นไปรวดเร็วมาก แล้วก็แจกเพชรกันกระจัดกระจายเลยนะฮะ ตอนช่วงแรกๆนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เข้ามานะครับอาจจะกระโดดข้ามไปนิดนึงนะนี่ก็คือเดี๋ยววันที่ 30 นี้นะครับ ก็จะมี Gundam Seed Astray เข้ามานะเป็นซีรีส์ที่เข้ามาตาม roadmap นะครับ ก็ถ้าเราให้ฟังเป็นพื้นหลังของ Gundam Seed Astray เนี่ย Gundam Seed Astray เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเรื่องราวคู่ขนานนะครับผมในจักรวาลของ Gundam Seed นั่นแหละตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับ ก็จะมีพวกหุ่นที่ไม่ได้ปรากฏในภาคหลัก แต่ว่า Gundam Seed Astray ก็จะเป็นเหมือน side story ของ Gundam Seed นะครับ ก็ภาคนี้ก็จะมีแบบหุ่น Gundam Red Frame Gold Frame Blue Frame อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มี Green Frame ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นในเรื่องในจักรวาลของ Gundam Seed Astray เนี่ยมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วเรามาดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ look and feel นะของตัว เกมที่จะเข้ามานะก็อันนี้น่าจะเป็นหน้าหลักของเกมปกติใช่ไหมครับ ก็เนี่ยมี home มีอัปเกรดอะไรตามปกติใช่ไหมครับ แต่หน้าตาตรงนี้จะเปลี่ยนไป นะครับ หน้าตาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อันนี้จะตรงที่ผมแบบวงๆอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีคำว่า mission นะอันนี้แบบคุ้นๆจากการเล่นเกม <laughs> เรียนรู้จากการเล่นเกมเยอะๆนะครับ อันขวานี่คือ story นะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นด่านบอสนะGold Frame เนี่ยน่าจะเป็นบอสนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์ อันนี้น่าจะบอกว่าเป็น progression ของแบบเก็บตัวซีรีส์มั้งนะ เห็นเป็นเลข0%นะครับ ก็อันที่เราเห็นตอนนี้เราจะเห็นตัวหุ่นทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมครับ ที่ปรากฏออกมาเนี่ย ก็จะมีทั้งblue flame ใช่ไหมครับ gold frame red frame นะครับ แล้วก็มีเป็นโหมดต่างๆ ให้เราเล่นกันด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีแบบทั้ง story ใช่ไหมอันนี้แบบน่าจะอยู่ที่โรงงาน Morgan Red หรือเปล่านะ ก็จะมีทั้งแบบเนี่ยฮะ red frame blue frame แล้วก็เนี่ยสามารถที่จะแบบเอามาอัปเกรดแปลงร่างได้ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วก็มีสามารถมีเส้นแยกออกมาเห็นไหมมี blue flame red flame gold flame เดี๋ยว gold flame เนี่ยจะกลายเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรมินนาอามัตเทระสุอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า gold frame เนี่ยนะก็คือ อันเนี้ยน่าจะแปลว่าแบบเอ้ย เราจะสามารถสู้กับเจ้า Gold Frame ที่เป็น Boss Battle ได้ด้วยการแบบไปเก็บเจ้าตั๋ว Boss Battle เนี่ยมานะครับ แล้วก็ถ้าเราสู้ชนะได้แรงที่สูงๆอย่างเงี้ย ก็จะได้เหรียญ S มาด้วย ซึ่งเข้าใจว่าอันนี้จะเกี่ยวกับรางวัลที่เราจะได้รับออกมาด้วยนะครับ นี่ปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า การต่อสู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้ก็ดูตามรูปภาพนะครับ แล้วก็นี่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราทำ rank ได้ดีๆ ในการทำ damage ผมไม่แน่ใจว่าบอสตัวนี้มันหมายถึงแบบ World Boss หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำ rank ได้สูงๆเนี่ย ตัวรางวัลที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะโหกระจายออกมาด้วยนะ <laughs> แล้วก็มาแก้pain point กันด้วยนะ ที่อันเนี้ยคืออุปกรณ์อัปเกรดอาวุธระดับ S ระดับ UR นะครับ แล้วก็พวกของที่เอาไว้อัพเลเวลรวมถึงตั๋วเกลือด้วยนะครับ ตั๋วเกลือด้วยนะครับ <laughs> มีตั๋วเกลือให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูอันถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้ามๆเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเห็นเขาว่า damage <laughs> damage <laughs> ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่า ด้วยวิธีการใดก็ตามเนี่ยจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อาจจะอันนี้เป็น Freedom เนาะเป็น Freedom แล้วก็ได้ buff ขึ้นมา buff damage แล้วก็มีitem ที่เสริมพลังขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้คือตัวนี้เป็น SSR นะSSR Character อันนี้ Boss เนาะแล้วก็ ในซีรีส์ของ Seed อันนี้น่าจะหมายถึงว่า ใน story เนี่ยมีตัวไหนที่ใช้แล้วได้เสริมพลังบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวซีรีส์คือเอาหุ่น Seed ไปลงได้อะไรประมาณนี้มั้งนะ อันนี้แบบขออภัยด้วยนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ชำนาญเรื่องภาษามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองดูตามภาพไปแล้วก็อ่านออกบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่มีแบบจีนฝึกหัดด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ มีunit ใหม่ๆที่น่าสนใจนะ มีแบบจีนฝึกหัดRed Flame มีดาบด้วยนะครับ Gold Flame นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะของ Seed ทั้งหมดเลยนะครับ Blue Flame ก็มีBlue Flame มีกระทั่งถึงแปลงร่างเลยนะครับเอ๊ะทำไม Red Flame มันไม่มีร่างที่มันใส่เกราะร่าง2อันเนี่ย ต้องคอยดูนะครับนักบินนะครับ นักบินนะอันนี้รอนะครับผมรอก็เป็นนักบินที่ขับ Red Flame นะอันนี้ก็ Blue Flame นะอันนี้ Gold Flame นั่นเองนะครับ ก็พระเอกของเราก็เจ้าตัวรอเนี่ยก็อยู่ใน Junk Guild นั่นเองนะครับ Junk Guild ก็แบบเป็นพวกแบบเก็บขยะสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีรู้สึกจะมีชื่อหุ่นของเขาชื่อเอดมั้งนะที่เป็นแบบเป็นกระเป๋าเป็น AI ช่วยในการต่อสู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูroadmap กันต่อไปบ้างนะครับอันนี้ก็ เดือน 4 ใช่ไหมครับ เดือน 4 อันนี้น่าจะแปลว่าเดือน 4 แล้วถึงช่วงเดือน 5 มา ก็จะเป็น Gundam Seed Astray นะอันนี้อ่านอะไรอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีอีเวนต์พิเศษเนาะอันนี้ตัวขวาเนี่ยเป็นอีเวนต์ตัวซ้ายนี่เป็น DO นะครับ เฮ้ยมี Master League ด้วยอ่ะทุกคน Master League นี่น่าจะเป็น PVP หรือเปล่านะ อันนี้เดานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ให้ดู Master League Season 0 นะ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เดาว่าจะเป็น PVP แบบ 5 ต่อ 5 มั้งนะครับ เพราะว่ามีการเก็บ point ด้วยนะฮะแต่ว่ารูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงไม่แน่ใจ เรามาดูแบบกับตัว Master League ในครั้งแรกเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็จะมีแบบ ผู้เล่นแต่ละตัวแล้วก็มี point นะมีคะแนนค่าพลังต่อสู้ใช่ไหมครับสองตัวแรกนี่ตัว original นะมีควาโทรบาจีน่านะ อันนี้น่าจะตัวในภาคอื่นนะ มีคังอาริด้วยนะ คังอาริยูระอาซานะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบว่า Master League Season 0นี่ก็ได้แบบไอ้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น rank ที่แบบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่น่าเป็น real time battle อันนี้คือเดานะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเอาสองฝั่งมาสู้กันนะ แล้วแบบอาจจะเป็น auto หรืออะไรอย่างเงี้ยสองฝั่งนะครับ ก็อาจต้องมีเรื่องของการแบบเซตกลยุทธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Master League อันนี้แบบเป็นการต่อสู้แบบ2ต่อ2เออแต่ผมเดาว่าไม่น่าเป็น real time มั้งนะ มันดูถ้ามันทำเป็น real time แล้วมันดูยากมากเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจถ้าผิดยังไงก็บอกในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับแต่อันนี้ดูน่าจะเป็นโหมดที่แบบว่า user มีการแบบ PVP สู้กันอะไรเงี้ย Battle Start นะเนี่ยครับตัวอย่างของ Master League นะครับ เนี่ยก็แบบปุ๊บยิง แต่ความเร็วขนาดนี้มันไม่น่าจะนี่แล้วนะ ความเร็วขนาดนี้มันน่าจะเป็น auto สู้ให้แล้วมั้งนะเนี่ยฮะก็สู้เสร็จนะใครชนะนะครับ นี่ได้ Battle Score มาเทียบกันนะ Master League Season 0 จะเกิดขึ้นในเดือน 5 นะครับก็เตรียมตัวต่อสู้กันไว้ เตรียมปั้นหุ่นผมว่าเนี่ยแหละ อันนี้ดีมาก อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้กระตุ้นตัวเรียกได้ว่าเศรษฐศาสตร์ของเกม แล้วก็คนที่พร้อมที่จะเข้ามาชนะเกมนี้นะก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ กระเป๋าตังค์ของท่านนะ <laughs> นะครับ ก็ซีซั่น0อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอันไหนนะ นะครับ ก็ตัว Master League ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะครับ มีอะไรอีกบ้างEternal Road Eternal Road Hard Expert โอเคของ Seed Destiny นะครับ อันนี้เขาเป็นของเดือน 5 มั้งน่าอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ มี Psycho Dice Gundam ด้วยนะ Psycholo นะครับ Gundam ก็เป็นตัวGundam Psycho Gundam ที่แบบเป็นร่างพัฒนามาจากตัวเวอร์ชั่นที่เป็น Gundam Psycho Gundam Mark 3 ด้วยนะครับ แล้วก็นี่มีทีเด็ดอีกนะครับ ก็คือ นี่ครับ ก็คืออันนี้เป็น roadmap นะครับ เนี่ยเดือน 4 ใช่ไหมก็จะเป็นแบบ Gundam Seed Astray นะครับ เดือน 5 เป็น Stardust Memory เดือน 6 นะครับ ก็เป็น Thunderbolt แล้วก็ Gundam Seed อีกภาคหนึ่งด้วยภาค Alternative มั้งอันนี้มีการ์ตูนให้ดูนะครับ สักเล็กน้อยนะ อันนี้ภาคแรกนะครับGundam Seed ยาคินดูเอนะ <laughs> นะฮะ เราก็ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ เนี่ย เอ้ย มันเป็น อ้าว นี่เป็นภาค Alternative อ่ะ เอ้ย น่าสน อันนี้เปิดตัวการ์ตูน Gundam Seed ภาคใหม่อ่ะเนี่ย เอ้ย Strike ตัวใหม่ให้ตายเถอะ ว้าว Gundam Seed กับ Gundam Seed Destiny เป็น Gundam Seed Recollection นะครับ ใช่ไหมRecollection ภาคใหม่นี่มี unit ใหม่นะครับ เป็น Strike Gundam ตัวใหม่ โอ้โห มีเป็นเหมือนกับว่าระบบ Dragoon System มาด้วย อัสลัน อะไรเนี่ยทำไมไม่เปิด Phase Shift ล่ะ <laughs> เอามาวันที่ 30 อีกเหมือนกันนะครับ Gundam Seed เลคอเลอันนี้มานี่เห็นไหมฮะ เป็นด่านใหม่ด้วยนะ เอ้ย โอ้เป็นของ Gundam Seed ใหม่นะครับ โอ้โห เด็ดทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะ อ่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดวันนี้นะฮะ <laughs> นี่มี unit ใหม่ด้วยนะไอตัวเมื่อตะกี้มันคืออะไรนะ มันคือไอเจ้าตัว unit ของซาฟที่ชื่อว่าซีกหรือเกสสักอย่างนี่ว่าเกสใช่ป่ะครับ เนี่ยกันดั้มนะครับ สรุปมานะครับ เนี่ยก็มี unit ให้ดูนะครับ unit เนี่ยก็คืออันนี้เป็น Strike Gundam แล้วก็มี op ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ไอยอันนี้มุราซาเมะนี่ใช่ไหมของอัสลันที่สู้ตัวเมื่อตะกี้คือมุราซาเมะนะครับ มุราซาเมะก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบเป็นหุ่นที่เป็นหุ่นของ off นะ อารมณ์ประมาณแบบ มันเป็นตัว M1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาเรียป่ะใช่ไหมตัวนี้อ่านว่า เมเลียป่ะไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของซาฟนะ ก็จะมีแบบอันนี้เป็นระดับ commander นะครับ ระดับผู้การนะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบระดับทหารรบนะครับ นี่โอ้โห unit ใหม่นะฮะ น่าสนใจนะ เพราะว่าทุกคนที่แบบชอบดูกันดั้มซีดอย่างเงี้ยก็ในเรื่องตรงนี้ยังไม่เคยมีใครดูมาก่อนด้วยนะครับอ้าวแล้วทุกคนมาถึงพระเอกของเรานะครับนี่พระเอกของเราStrike Freedom นั่นเองนะฮะบุมบุม Strike Freedom <laughs> หล่อเชียวนะฮะก็ใครที่ไปดูภาค Destiny ก็กรี๊ดกรายกับตัวนี้พอสมควรนะปิ้วปิ้วปิ้ว อันนี้ผมแบบผมอาจจะปิดเสียงเอาไว้ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันให้เพื่อนๆไปดูของตัวต้นทางนะครับ ใน Strike Freedom นะครับ ก็ มีระบบ Dragoon System นะครับ <laughs> เรียบร้อยนะ มี Justice ด้วย อันนี้ก็ Infinite Justice นะครับ มาพร้อมกันนะฮะ ในโอ้โหมาพร้อมกับ อาวุธเต็มตัวนะ ไม่รู้ว่าที่เท้านี่จะมี blade ไว้เตะไว้ด้วยไหมไม่เตะนะเหรอนั่นแหละเออนั่นแหละท่าเตะนั่นแหละฮะที่ทุกคนรอคอยนะครับ นี่แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวป้อมปราการพร้อมบุกมาด้วยนะนี่มีปืนเลเซอร์ยิง full burst ตอนจบ เตรียมเก็บชิ้นส่วนกันเอาไว้ให้ดีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น UR ไหมสองตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทุกคนรอคอยนะครับอันนี้เป็น UR นะครับผมก็เป็น Strike Freedom EX นะครับ ก็นักบินเป็นคิระยามาโตะภาคใหม่นะอันนี้ก็เป็นอัสลันซาร่านะครับเป็นInfinite Justice EX นะครับ อันนี้เป็น SSR นะก็จะมี Red Frame นะครับกันดั้ม Red Frame แล้วก็อันนี้ก็เป็น Strike Rouge นะครับผมIWSP นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มันอยู่ในภาคAstre ผมจำชื่อไม่ได้นะครับนะก็Reverse Gundam ป่ะใช่ไหมแล้วก็มี Lux Cry นะครับ ยานแม่ใหม่2ลำ Lux Cry กับ ยานป้อมปราการ อันนี้ไม่แน่ใจของจังกิลหรือเปล่า หรือว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของAstre นะครับ ก็นี่แหละครับ มีระบบใหม่ด้วยนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นระบบอัปเกรดอะไรอย่างงี้ป่ะแต่สังเกตว่าระบบอัปเกรดอันนี้ Big Sam ใช่ไหมอันนี้มันเหมือนกับว่ามันก็จะบอกว่าแบบเอ้ยอัพจากตัวอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างงี้บ้างนะครับอันนี้น่าจะแบบมีการปรับ UI ใหม่คือแบบกดเปรี้ยงเข้าไปแล้วได้เลยแล้วก็แบบต้องเปิดต้องอัพตัวไหนก็แบบปุ๊บทีเดียว อันนี้น่าจะเป็นพวก quality of life ไหมนะแบบทำให้แบบว่าอัปเกรดง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะก็ซึ่งก็ดีนะครับ ดูต่อซิ G Generation Eternal อ่ะเดี๋ยวก็จะมีการทำ collaboration นะครับผมกับArsenal Base นะครับนะอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่า Arsenal Base คืออะไรนะครับ น่าจะเป็นเกมการ์ดมั้งนะนะฮะอันนี้ก็เป็นเกมการ์ดนะ อันนี้ Phoenix Gundam นะของตัว Original นะครับอันนี้ก็นี่ครับผมผลิตภัณฑ์นะที่ทุกคนจะต้อง <laughs> มีไว้ครอบครองนะฮะก็เนี่ยแหละเจ้าตัว Phoenix Gundam หรืออะไรเงี้ย Arsenal Base นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลของไลฟ์ที่พอจะสรุปให้ฟังได้คร่าวๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันวันที่ 30 มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน stream หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย